สวัสดีนะครับเพื่อนๆสวัสดีทุกคน สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ พามาดูทุเรียน ทุเรียนอากาศดีๆตอนช่วงเช้าครับเพื่อน วันนี้ไม่ได้ทำอะไรนะครับเพื่อน พาเพื่อนๆมาดูทุเรียน สี่เดือนครับ อ่า อ่านี่นี่คือทุเรียนสี่เดือน รดน้ำบ้างไม่ได้รดน้ำบ้างครับ เพราะว่าพี่บุญมาเนี่ยต่อระบบให้น้ำอัตโนมัติเอาไว้ แล้วก็ไปทำงาน ผลลัพธ์ของมันก็จะออกมาประมาณนี้ครับก็ถือว่า พอใจครับ ก็ต้นเดิมๆนี่นะครับ มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ได้ดู ต้นงามบ้างไม่งามบ้าง อันนี้ก็ลองลงปลูกใหม่นะครับ ลงปลูกใหม่ก็มี ใบเหลืองก็มี นี่ครับ อันนี้ใบเหลืองใบเหลืองก็ ยังไม่ได้แก้นะครับเพื่อน ใบเหลืองยังไม่ได้แก้งดงดน้ำลงนิดนึง ที่เป็น ใบมันเหลืองนี่ครับ เพราะว่าพี่บุญมาเข้าใจว่ามันรากเน่าก็เลยงดน้ำ อันนี้ปลูกใหม่ ปลูกใหม่ได้ประมาณสักสองอาทิตย์ครับ แตกยอดออกมาก็ แตกยอดออกมาก็สวยครับแต่ ปัญหามันคือว่าตอนแรกตอนแรกๆนะครับพี่บุญมาไม่ได้มุงสแลนไว้ให้มัน เพิ่งมามุงสแลนไว้เมื่อวาน ผลของมันก็คือว่า sunburn ครับเพื่อน อ่านี่ครับ เนี่ยเขาเรียกว่า sunburn ใบไหม้เลยครับเพื่อนนะเนี่ยมันจะออกสีน้ำตาลแบบนี้ พอโดนโดนหนักๆเข้าก็จะไหม้ไปเลยครับเพื่อนเนี่ย เนี่ยครับเนี่ย เนี่ยใบไหม้ ใบไหม้ sunburn เนี่ยครับเพื่อนๆนี่ครับเนี่ย อ่า อ่าก็เข้าใจอยู่นะครับว่าต้องมุงสแลนแต่บางทีก็ไม่ทันครับ อ่าพี่บุญมาก็เลยไม่ได้มุงให้ ถ่ายหลายๆมุมดู เออให้เพื่อนๆได้ดูดูโคนดู ใบดูต้นดูใบนะครับ ต้นนี้ก็ เริ่มดีขึ้นนะครับเหมือนจะเหมือนจะดีขึ้น เอาเอาหญ้ามาคุมโคนครับแต่ว่าเปิดเปิดโคนไว้ครับเพราะว่ากลัวมันรากเน่า เปิดโคนไว้นิดนึง ตอนนี้ทุเรียน ทุเรียนก็เหมือนว่าอากาศมันได้กำลังจะงาม แต่ปัญหา ที่ตามมาอีกแบบไม่คาดคิดครับเพื่อน วัวเข้าสวนครับเพื่อน วัวเข้าสวนกิน กินทุเรียนพี่บุญมา เสียดายมากครับเพราะว่าทุเรียนกำลังแตกใบอ่อนแตกใบเพสลาดกันเพื่อน โดนโดนวัวกินใบอ่อนไปตัดยอดเลยครับ นอนไม่หลับเลย เครียดมากเลย สงสารมันแล้วก็เสียดายมันด้วยกว่าจะปลูกได้อันนี้ก็ ก็โดนกินไปครับเพื่อนแต่ว่ายอดยังยังเหลืออยู่กำลังจะแตกยอดใหม่แต่ว่าโดนโดนกินไปครับเพื่อน โดนกิน โดนวัวกินยอดไปแล้ว กินไปหลายต้นนะครับเนี่ยกินเข้ามากินมันก็กัดกินกินยอดกินอะไรมันอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆนะ กัดกินยอดมัน ต้นนี้ก็ยิ่งไม่งาม ต้นนี้ไม่งามก็มากินอีก อันนี้อันนี้ถ้าถ้ากินไปก็ไม่เหลือเหมือนกันนะแต่มันไม่กินมาดูต้นนี้ครับต้นนี้ที่สวยที่สุดครับ สวยสวยที่สุดตอนนี้ขี้เหร่ที่สุดแล้วครับเพราะว่าวัวกินไปแล้วครับเพื่อนๆอืมเสียดายมากเลยกำลังจะแตกยอดกันเพื่อนนะคือเนี่ยกำลังจะเป็นหางปลาทู ยอดก็กำลังจะแตกเป็นหางปลาทูโดนกินเรียบเลยครับเพื่อน นะ คลิปนี้ก็เนี่ยมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับ เพราะว่าอยากจะบอกเพื่อนๆว่าวัวเข้าสวน กินทุเรียนครับกินไปสี่ห้าต้น นะก็เลย เดี๋ยวจะหาว่าทำไมทุเรียนพี่บุญมาเป็นแบบนี้ อืม มันก็จริงๆครับวัวเนี่ย เจ้าของวัวก็ไม่ได้สนใจอะไรเราก็จะว่า จะว่าเขามากก็ไม่ได้ก็ว่าไปอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้เสียค่าสินไหมค่าปรับอะไรกันเพราะว่าอยู่ด้วยกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าอะไรนะเราไปเสียค่าปรับหรือปรับกันเป็นเรื่องเป็นราวมันก็จะอยู่ด้วยกันยาก พี่พี่บุญมาก็จำเป็นต้องลงต้นใหม่นะครับ ตัดปัญหาคือซื้อต้นใหม่มาปลูก อีกสักหน่อยหนึ่งสัก สักสี่ห้าต้นปลูกเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็อาจจะดีขึ้นก็ได้ช่วงนี้ก็ต้องมาเร่งปลูกทุเรียนเพิ่มอีกแล้วครับเพื่อน นะก็นอกจากเราจะระวัง ระวังพวกเพี้ยพวกเชื้อโรคเชื้อราแล้วยังยังต้องมาระวังวัวเข้าสวนอีกครับเพื่อนโอ้ กินกินกล้วยกินอะไรกินไปหมดครับ เสียหายนะฝากฝากขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามาติดตามที่เข้ามาดู ทุเรียนพี่บุญมานะครับช่วงนี้อากาศดีๆก็ขอให้ทุเรียนของเพื่อนๆงามๆทุกๆคนนะครับเพราะว่าอากาศกำลังได้แล้วครับให้ให้น้ำให้ปุ๋ยให้ยาพอเหมาะครับอย่าให้มาก อย่าให้มากเกินอย่าให้เยอะเกินนะครับทุเรียนชอบแบบพอดีพอดี ขาดดีกว่าเกินนะครับขาดนี้เราเราพอเติมน้ำเติมปุ๋ยเติมยาได้แต่ถ้าเกินนี่คือใบไหม้อย่างเดียวครับเพื่อน นะ และคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆแค่นี้นะครับสวัสดีนะครับ